สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะหรือสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานและถึงต่างประเทศสบิวก็ขอกราบสบายดี ทุกๆท่านเนาะมื้อนี้สบิวกะสิพา เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมื้อนี้ตอนนี้สบิวก็อยู่บ้านเนาะท่านผู้ชมสบิวก็สิพา เอฟ ซี ทุกๆคนไปเลาะตลาดนัดเนาะ ตลาดนัดบ้านคำน้อยเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์เนาะตลาดนัดเพิ่นก็เปิดมื้อวันเสาร์เนาะแต่สบิวก็สิพาท่านผู้ชมไปเลาะตลาดเนาะว่าสิมีหยังแหน่เนาะท่านผู้ชมแต่สบิวก็บ่เคยไปจักเถื่อเนาะครั้งแรกที่สบิวสิพา เอฟ ซี หรือว่าพาหมู่เพื่อนทุกคนเนาะไปชมตลาดนำกันเลยเนาะสบิวก็สิถือโอกาสนี้ไปซื้อเครื่อง ไว้ให้ เอื้อยอ้ายเพิ่นมาเฮ็ดห้องน้ำให้ที่ว่ายังบ่ทันได้แล้วเนาะท่านผู้ชมสบิวก็ถือไปจำนวนหนึ่งแสนกีบเนาะก็ไปลุ้นนำการท่านผู้ชมว่าเงินหนึ่งแสนกีบนี่เนาะสบิวสิซื้อหยัง ได้แน่เนาะสิได้หลายส่ำใดเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ก็ราคาเครื่องก็แพงเนาะเงินบาทเพิ่นขึ้นเพิ่นไล่ตามเงินบาทท่านผู้ชม แต่สบิวถือมีเงินกีบเนาะหนึ่งแสนกีบแต่สบิวก็สิไปซื้อเนาะไปซื้อเครื่องมาไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ เพิ่นมื้ออื่นเนาะวันอาทิตย์ ป่ะท่านผู้ชม ไปชมบรรยากาศบ่อน เพิ่นเปิดตลาดนัดเลยเนาะก็ไปเบิ่งนำกันเนาะเงินเงินแสนหนึ่งนี่สบิวสิได้หยังแน่เนาะท่านผู้ชมป่ะไปนำกันเลยเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดตลาดนัดเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมตลาดบ้านคำน้อยเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ตอนนี้สบิวกำลังมาฮอดเนาะท่านผู้ชมกับนั่งพักซะก่อนเนาะคนกำลังหลั่งไหลเข้ามาเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าไผกาแล้วเกี่ยวข้าวแล้วเนาะผู้ใดก็มาเลาะตลาดแลงหรือว่าตลาดนัดอะไรเนาะท่านผู้ชม มาหาซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ แต่สบิวก็ยังบ่ทันได้ไปเนาะ ตอนนั้นผู้บางรถเพิ่นก็ซื้อแล้วแล้วเพิ่นก็เมื่อเนาะท่านผู้ชม เมื่อแล้วรถอีแตนคันหนึ่งเนาะ ผู้ชมตอนนี้สบิวก็ กำลังย่างเขาเนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมีหยังขายแน่เนาะท่านผู้ชม เข้าไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ เพิ่นเจ้าขายเสื้อผ้าท่านผู้ชมอันก็สิเป็น เพิ่นขายหมากไม้เนาะ เนาะขายขนมขนมท่านผู้ชม โซนนี้ก็สิเป็นโซนที่ขายผักเนาะผู้แหละเข้าไปเบิ่งทางในผู้เพิ่นขายเครื่อง ขายเนื้อหมูท่านผู้ชม ตอนนี้ก็สิเข้าไปเบิ่งเนาะท่านผู้ชมว่าเพิ่นขายหยังแหน่ ขายพวกซีนเค็ม
ได้ลายมือกูไปชื่อนำแบบลายกอกลอก
คนหลายหลายท่านผู้ชม ตอนนี้ก็สิซื้อเครื่องใส่ก่อนเนาะท่านผู้ชม ซื้อบัตรใส่บัว ไม่ค่าไปทางใดแล้วเด้ อันเท่าไหรอันนี้ฮะ อันสี่พัน มีดเด้ เก้าพัน
จับใส่รถได้จับใส่รถนะหอย
เงินแสนหนึ่งค่ะผู้ชม
เจ้าเจ้ากินน้ำแล้วลูกเจ้าไปละลาย
ตอนนี้ก็ซื้อแนวใส่บ่วงแล้วก็มีดเนาะท่านผู้ชม มีดก็สาวพันเนาะ เป็นเงินบาทกับมาบ้านแปดสิบบาท ตอนนี้สบิวก็ซื้อแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมไปรออีกเนาะท่านผู้ชมว่าเราสิได้หยังมื้อนี้ เบิดไปแล้วสาวสี่พันเนาะท่านผู้ชม
ไข่เค็ม
ไม่เท่าไหร่
ไม่ละพัน
ไม่หาได้บ่
หอมแพง
เงินบาทขึ้นบ่ เงินบาทขึ้นบ่ท่าน ไม่ละพันค่ะส้ม หาพันหาใหม่
ยังว่าได้ให้งงนะ
ไปเบิ่งเสือดำค่ะส้ม กินเวลาเดินกะเพราทะเล สามสิบพัน
โดย เศร้าหาบ่ได้เขาไล่มาเศร้าแปดแล้วเขาก็เหลือเงินสองพันกีบ
ตัวได้เสือผู้หญิงนะ
ผู้หญิงเลยผู้ชายเลย
ว้าตัวใหญ่แท้
ไงห่มก็ได้
ใหญ่พอเนาะ
ยิงก็ได้ชายก็ดีนะคุณนะเขาหนุ่งกินลังๆมาน่ะเด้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 วางห้านคุณน่ะแม่เลยล่ะ โอ้ยยอมเลยไงเอ้ยเขาบ่ได้จักบาทเลยลุกอีก
ตัวสามสิบพันตัวละร้อยเลยเนาะ
เออเป็นเงินร้อยร้อยเดียวร้อยเดียว
ใหญ่เฉย ตัวสีได้สะ
บ่ใหญ่บัดบัดเฮาตบแล้วมัน บัดเฮาตบแล้วมันสิงาม
อันนี้คือการบอก
ตัวนี้มันโตละห้าสิบ กับปีสิบห้าจังได้
ตัวนี้อะไร
บ่มีบ่สีดำ
สีดำบ่มีแล้วแต่ว่ามันเป็นสีนี่สีดำคือเป็นตัวนี้
ว่าอยากได้ผาย
โอ้สีดำมันบ่มีเลยมีแต่นั่นแหละ
ตอนนี้ก็ซื้อเนาะค่ะผู้ชมเสือดำตัวละร้อยเพิ่นว่าแต่บ่มีเงินบาทให้เพิ่นเอาเงินกีบให้เพิ่น บัดเงินบาทลงแล้วก็เอาเงินบาทมาซื้อ
เอาแม่อันยาว
ซื้อเสือดำแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะผู้ชมก็ไปรออีก
ป้าขอ ปลาปลาก้อน ไปเยอะลูกไปเยอะไปเยอะ ถือยาเลย ไปเยอะเต้า ฟังปลาขอใหญ่
ตัวใหญ่เลย
เอาละแม่
โลเท่าไหร่ ขายแนวใด
เป็นโล
โลแนวใด
โลหาที่ ครึ่งโลเช้าหา
ใส่อันนี้มันนี่ เออเอาแต่ตำอะไร โลสี่สิบ โลสี่สิบฐานผสมเอาเครื่องโลซาวพัน สาวบิวคนบ้านป่า อันเท่าไรนะ แม่ค้าใจดีอะไรทำส้ม ซื้อหมักไหม้ก็ให้ซิม บัววานบ่ให้ซื้อ หมักไหม้ทานผสมโลหนึ่งสิบเจ็ดพันกีบเนาะเป็นเงินบาทก็หาสิบ
หลังจากลงมาได้ซิมกับผู้นักเรียน
หาสิบบาท
คนกันไป
หวานอยู่ท่านผู้ชม
ยับเข้ามาแทรกเข้ามาได้เพื่อนเด้อผู้ใดต้องการอยากได้ป๊อปคอร์นสูตรดั้งเดิม
โลละมั้งนี่ไหมคะ
กินแล้วจะติดใจหลายผู้คนก็โอ้ยแซ่บอีหลีกรอบหอมหวานมันอีหลีว่าซั่นเด้อ้าวผู้ใดยังบ่ได้ซิมยังบ่ได้กิน
ไกลพอตื่นรถไกล
ลองเข้ามาลองเข้ามาซื้อเอาคนถุงซื้อเอาเปิดถุงเพื่อนนอกต้องการอยากใส่ถุงก็ได้ต้องการอยากใส่จอกก็ได้มีสองแบบสองอย่างอยากถือหรูแน่ก็ต้องใส่จอกเพราะว่าต้องเพิ่มเงินอีกหนึ่งพันกีบเพื่อใส่จอกเป็นหกพันถ้าว่าใส่ถุงนั่นห้าพันกีบใส่จอกนั่นหกพันกีบอ้าวต้องการอยากได้ใส่ถุงด้วย
ตอนนี้สบิวกาซื้อเครื่องมาแต่ออกมาแต่ตลาดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมก็ออกมาอยู่ในรถนี่แหละเนาะอันนี้ก็เป็น ที่สบิวซื้ออะไรเนาะเงินจำนวนหนึ่งแสนกีบเนาะท่านผู้ชม ก็มาเบิ่งนำกันเนาะว่ามีหยังแหน่เนาะท่านผู้ชมอันนี้ก็ทอด ทอดขาไก่ท่านผู้ชม ไม้ละพันกีบอันนี้ก็หาพันเนาะ เสือดำสบิวซื้อเสือดำท่านผู้ชม ก็สามสิบก็ร้อยหนึ่งอะไรเนาะแล้วก็มีหมากมาลังกองนี่ก็โลหนึ่งสิบเจ็ดพันท่านผู้ชมแล้วก็ขนมมันนี่ก็หาพันเนาะ แล้วก็สิเป็นตับหมู สาวพันกีบแล้วก็มีดก็สาวพันท่านผู้ชมเพราะว่าสบิวซื้อมีดดุดุเนาะเพราะว่าซื้อมีดราคาบ่แพงก็เลยด้ามมันหักดุท่านผู้ชมก็เลยซื้อตัวสาวพันเลยเนาะ แล้วก็กระเตาะใส่บ่วงนี่ก็สี่พันท่านผู้ชม รวมเป็นเงินกับประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งพันกีบเนาะท่านผู้ชมก็เป็นเงินบาทก็สามร้อยกว่าบาท ตอนนี้สบิวก็ออกมาออกมาแต่บ่อนซื้อแล้วเนาะท่านผู้ชมตอนนี้ ตอนนี้อยู่ในรถเนาะ นี่ตอนนี้สบิวยังบ่ได้เก็บเครื่องใส่รถเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้สบิวก็ได้ซื้อเครื่องเป็นที่เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมที่แรกว่าสิซื้อเครื่องเมื่อเฮ็ดให้กับเจ้ากินมื้ออื่นหั่นแหละเนาะ แต่ไปเลาะเรามาก็มีแต่ปลาเนาะท่านผู้ชมก็เลยบ่ได้ซื้อ ไปมาได้แต่อันตับหมูท่านผู้ชมโลหนึ่งเพิ่นขายสี่สิบพันเนาะสบิวซื้อครึ่งโลก็สามพันกีบ แล้วก็ซื้อหมากไม้อะไรเนาะท่านผู้ชมบ่ได้เครื่องที่ว่าสบิวสิซื้อเมื่อเฮ็ดให้กินให้เอื้อยอ้ายเพิ่นกินมื้ออื่นเนาะ ก็บ่ได้ ก็สิได้ไปตลาดหลักสามไปเนาะท่านผู้ชมมื้ออื่นเช้า สำหรับคลิปพา เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะเลาะตลาดนัดบ้านคำน้อยเมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขตกา แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้สบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อ